สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ 3 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ CB 400 Super 4 CB 400 Super Bodor และ CBR 400R ซึ่งล่าสุดนิตยสารยังแมชชีนสื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มีการตีพิมพ์รูปหน้าปกฉบับเดือนมีนาคม 2024 เป็นรูปมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น CB 400 Super Bodor ที่มีความโดดเด่นแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะว่ามันถูกออกแบบให้มี Full Fairing ในขณะที่ CB 400 Super Bodor ในอดีตที่ผ่านมาเป็น Sport Half Fairing ไม่เคยมีการดีไซน์เป็นแบบ Full Fairing แต่อย่างใด ดังนั้นนี่คือแนวคิดใหม่ที่นิตยสารยังแมชชีนได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ว่าเจ้า CB 400 Super Bodor รุ่นใหม่ อาจจะมี Full Fairing ที่แตกต่างไปจากเดิม โดยจะมีการใช้ฐานผลิตจากประเทศจีน ซึ่งเป็นโรงงานแห่งใหม่ของ Honda ในชื่อบริษัท Honda Motorcycle เซี่ยงไฮ้จำกัดกำลังจะเปิดเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พศ 2567 เป็นต้นไป ซึ่งโรงงานใหม่แห่งนี้จะทำหน้าที่ในการผลิตรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ซึ่งยังแมชชีนมีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันว่า Honda นั้นจะย้ายฐานผลิตเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง ขนาด 400 ซีซี และ 500 ซีซี ไปผลิตที่เมืองจีน โดยในคลาส 400 จะส่งกลับมาขายที่ญี่ปุ่น ส่วนคลาส 500 ซีซี ในพื้นฐานเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน จะผลิตขายในเมืองจีนเท่านั้น เปิดตัวอย่างเร็วที่สุดก็คือปลายปีนี้ครับ และมันจะเป็นโมเดลของปีคศ 2025 ก็คือโมเดลปีหน้า ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่าภาพหน้าปกของยังแมชชีนมีการออกแบบเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงที่มีการติดตั้งระบบ e-clutch เช่นเดียวกับ CBR 650R และ CB 650R ที่มีการติดตั้ง e-clutch และเปิดตัวในเมืองไทยไปแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งก็มีกระแสข่าวที่เมืองจีนครับว่ารถมอเตอร์ไซค์หลายยี่ห้อ ก็กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวระบบ e-clutch เช่นเดียวกับ Honda ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจถ้าหากว่า Honda ในเมืองจีน จะมีการพัฒนาระบบ e-clutch ให้กับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงทั้ง 400 และ 500 ซีซี ในภาพรวมของตัวรถที่แบ่งออกเป็น 3 รุ่นนั้น ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า CB 400 Super 4 จะเป็นแบบ Sport Naked ไฟหน้าทรงกลม CB 400 Super Bodor โดยปกติแล้วเป็น Half Fairing หรือเป็น fairing ครึ่งตัว แต่คราวนี้มันอาจจะเป็น full fairing ก็เป็นได้ ส่วน CBR 400R อีกหนึ่งรุ่น ก็อาจจะเป็น full fairing ที่มีความโฉบเฉี่ยว แบบ sport racing เต็มตัว ในส่วนของระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ Upside Down ดิสเบรกหน้าคู่ของ Nissin แบบ Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง สวิงอาร์มหลังแบบอลูมิเนียม มาพร้อมกับโช้คอัพหลังเดี่ยว มาลุ้นกันดูครับว่า แผนการลงทุนครั้งใหม่ของ Honda ในประเทศจีน และแผนการพัฒนามอเตอร์ไซค์ขนาด 400 และ 500 ซีซี ในแบบ 4 สูบเรียงนั้น ผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร และเมืองไทยของเราจะมีโอกาสได้ใช้รถเหล่านี้หรือไม่ ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันอย่างใกล้ชิดกันต่อไปครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน